คำสินะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ
นางอำไพศักดาจังหวัดชลบุรี ให้การต้อนรับนะครับผมผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านขอกราบเรียนเชิญครับ ส่วนจังหวัดชลบุรี
ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับท่านยะยาเซนสุรีนะครับท่านสมาชิก
อย่าจัดงานเทศกาลปลาหมึกแล้วกันนะ Squid Fair นะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมีไปจัดตามชุมชนต่างๆด้วย นะครับเราเคยไปจัด
ศักดานุกูลจิตสลายบิสกี้ครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีครับที่ให้เกียรติมากล่าวต้อนรับผู้เข้าอบรม
บางละมุง สัตหีบ แล้วก็ แล้ว อำเภอเมืองค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านทั้ง112ท่านท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาจาก อาจจะชื่อนามสกุลยาวหน่อยเป็นท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชลบุรีนะคะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะรวมทั้ง แขกผู้มีเกียรติถ้าจากนอกพื้นที่เราก็เป็นท่านหัวหน้าผู้ตรวจท่านสันติป่าหวายนะคะนอกนั้นก็จะเป็นคนในพื้นที่รวมทั้งผู้ที่เข้าร่วมโครงการ อาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬาหรืออสทก.ของพวกเรานะคะทั้งหมดเนี่ยก็เป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้นะคะทีนี้ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะ
ผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬาอสทก.จังหวัดชลบุรีประจำปีพ.ศ. 2566 ในวันนี้ ซึ่ง
เพราะว่าเราเป็นคนที่มีจิตอาสาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่เราจะช่วยเหลือ ได้ นะก็ตอนเป็นสสนะ แล้วก็เป็นกรรมาธิการที่ ทำให้เกิด
มีอายุเฉลี่ยระหว่าง 25 ปีถึง 70 ปี แบ่งเป็นเพศชาย
นะฮะให้เป็นทางการตั้งไว้สมัยก่อนนานแล้ว นะครับโอ้หลายสิบปีนะ10-20 ปีได้มั้ง คือผมเองเนี่ยนะครับก่อนมาเป็นนายกอบจเนี่ยเป็นสสจำกันได้มั้ย แล้วผมเป็นสสที่ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกเป็นสสกีฬา เพราะว่าตั้งแต่เป็นผู้แทนราษฎรมาตั้งแต่30 ปีที่แล้ว พูดตรงนี้แล้วแก่เลย30ของกีฬาแต่กกท.กับททท.เนี่ยขึ้นอยู่กับ ทาง ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม คือผมเป็นเลขารัฐมนตรี พัฒ สำนักงานพัทยามาด้วยนะครับนะ ก็แต่ว่าท่องเที่ยวเมื่อก่อนจะอยู่ระหว่างกรมพละกับกกท.นะก็เลยมาเป็นกระทรวงกีฬา แต่ปรากฏว่าทำไงที่ มันจะต้อง มีเอกภาพนะไม่ใช่เรื่องกีฬาอยู่ในกระทรวงการศึกษา sport tourism เราก็รู้จักอยู่แล้วใช่ไหมใช้ กีฬามาเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับโดยเฉพาะกีฬาที่เป็นนานาชาตินักกีฬาเขามาแข่งทีนึงเนี่ยไม่ใช่แค่นักกีฬามาแข่ง แต่จะมี กองเชียร์ ตามมาเยอะเลยนะครับได้ ก็เป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์ได้เงินตราเข้าประเทศ กีฬาก็เช่นเดียวกันนะกีฬาเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่จะรู้จักใช่ไหมรู้จักชื่อของเราเนี่ยก็ มาเที่ยวด้วยนะครับฉะนั้นท่องเที่ยวไทยเรา มีศักยภาพนะครับทำได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเหมือนกับเวลาเขาจัดท่องเที่ยวหลักเราเห็นเนี่ยริมทะเล บางแสนพัทยาอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ
เดี๋ยวผมนับให้ก็ได้ครับ โอเคพร้อมนะครับ